ครับสวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ กับผมวันนี้จักรินรถมือสองนะครับมีรถแท็กซี่ปลดป้าย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม เป็นรุ่นที่มีถุงลมนิรภัยสายขวานะครับ โตโยต้าโคโรล่าติดเครื่องพันหกนะครับผมมามาชมกันเลยขายตามสภาพที่ห้าหมื่นเก้า อันนี้สภาพดีขับทางไกลได้เลยนะครับเอาไปทำสีสวยเลยนะครับ ผมขายตามสภาพนะผมยังไม่ทำอะไรก็คือจะอ่าลูกค้าเอาไปทำมาเองเลยนี่ดูเลยครับผม นะครับเบาะนะครับประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ห้าหมื่นเก้าตัวจีถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมนะฮะกุญแจสำรองสองลูกมีกุญแจรีโมทนะครับผมตอนนี้ นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผมมาไปส่งหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าส่งก็คิดตามความเป็นจริงนะครับผม ตัวจีถุงลมนิรภัยตัวนี้มีถุงลมลูกหนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับระบบเบรกดิสสี่ล้อ เอ บี เอส ครับผม เป็นตัว G ปีสองพันสิบสาม ปีห้าหกนะครับคันนี้สภาพดีมากเลยโดโอนะครับ โดโอนะครับใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผมภาษีหกเก้า ภาษีต่อให้แล้วหกเก้านะครับผม รถขับดีเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นคันนี้ รับประกันให้เลยเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับคันนี้ ทดลองทางไกลมาแล้วนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็บอกมาเอาไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ โอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมรับประกันเอกสารครบนะครับ มามาชมด้านในด้านนี้ฝั่งนี้ครับผม รถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อมาแอดมินมาชมกันด้านในเลยครับ ฝั่งนี้ก็ มีธงลมนะครับผม ครับ เราขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้ทำสีให้นะราคานี้เอาไปทำเสียวเอง ถุงลมในพวงมาลัยก็มีสวยๆนะครับผมเป็นปีสองพันสิบสามนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทก่อน ติดไหม โอ้ทีเดียวติดเลยนะครับพี่น้องครับผม ห้าหมื่นเก้านะครับทีนี้กระจกก็ใช้งานปกตินะเดี๋ยวพับให้ดู แอดมินดูกระจกนี้พับได้เห็นไหมนี่ เห็นไหม ทุกบานลงหมดเลยนะครับ อ่ากระจกได้ทุกบานเลยนะครับนี่นะครับได้หมดเลยนะครับผมใช้งานปกตินะครับผม ฝั่งนี้ก็ลงนะครับผมฝั่งนี้ก็ลงนะครับนี่ลงหมดเลยนะครับผมแอร์เย็นนะครับ ฝากด้วยครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสนใจรถห้าหมื่นเก้าตัว G นะครับตัวนี้ นะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับมีเล่มทะเบียนเรียบร้อย เป็นรถบ้านเรียบร้อยจะขี่สีนี้ก็ไม่มีใครจับนะครับผมสีนี้ก็ไม่มีใครจับนะครับ ขี่ขับทางไกลได้เลยนะครับ อ่ากุญแจสำรองสองลูกเป็นเครื่องพันหกรุ่นตัว G นะครับเบรก เอ บี เอส นะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับพี่น้อง มาดูรถก่อนหรือจะให้ไปส่งก็ได้ ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับผม ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับ รถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ใช้น้ำมันอย่างเดียวเด้อ อ่ะสนใจก็โทรมาแล้วกันนะครับห้าหมื่นเก้านะครับพิเศษห้าหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับผมขอบคุณครับ